โทษทีที่กูคิดแต่ที่บอกพวกมึงอะโลกสวยมึงทำไม่ได้แบบกูอะดีอิจฉากูอะดีที่กูรวยทำให้ได้แบบกูแล้วค่อยมาว่ามีเงินให้ได้แบบกูแล้วค่อยมาดู ไม่ชอบกูแต่เสือกมาติดตามกูนั้นโคตรจะรำคาญด่าว่ากูตลาดล่างมึงยังขอเงินคนในบ้านมึงคงทำดีให้แม่ได้แค่9 เดือนคือให้แม่มึงไม่มีประจำเดือน โทษทีนะครับที่กูใช้คำวาจาไม่สุภาพกูนั้นไม่อยากออกมาประณามคิดว่าตัวเองดีตายหรอคิดว่าตัวเองฉลาดมากหรอพวกมึงนั้นแม่งโคตรปัญญาอ่อนเลยอะ รวมตัวกันมาว่ากูไม่แยกแยะควยอะไรแล้วถามจริงๆมึงทำได้แบบกูหรือไงอะ ทำได้แบบกูหรือไงอะทำได้แบบกูหรือไงอะ ทำได้แบบกูเปล่าวะ ทำได้แบบกูแล้วค่อยมาว่ากูมีเงินได้แบบกูแล้วค่อยมาดูกูนั้นเบื่อพวกที่แม่งชอบอิจฉาคนอื่นมึงยังให้คนในดิสมาลุมด่ากูคืออะไรละพวกมึงบอกว่ากูสกอยโคตรตลาดล่างก็ไม่เหมือนมึงหรอกที่ไม่มีคนอยู่ข้างๆคนที่ดิ้นใช่กูเหรอไม่ใช่พวกมึงเอาวะ บอกว่ากูขยะช่วยแยกด้วยนะขยะอะไรอะ ไม่มีคนอยู่ข้างๆอดีตไม่มีคนให้กำลังใจอดีตไม่มีคนบอกรักมึงอดีตไม่มีคนดูแลมึงอดีตโคตรน่าสงสารเลยว่ะพี่โคตรสงสารเองเลยว่ะไอ้น้องโคตรน่าสงสารที่ไม่มีคนดูแลโคตรน่าสงสารที่ไม่มีคนบอกรักโคตรน่าสงสารที่ไม่มีคนให้กำลังใจโคตรน่าสงสารที่ไม่มีคนอยู่ข้างๆเนี่ยแหละที่เขาเรียกว่า ขาดความอบอุ่น